สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง phiew สาวลาว มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะ ซึ่งในมื้อนี้เนาะ phiew สิมาเว้าเกี่ยวกับสินค้าไทยเนาะ ที่ส่งออกไปขายอยู่เวียดนามเนาะ ซึ่งสินค้าไทยในเวียดนามก็มีหลากหลายแฮงเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นยาสอกยาสัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยทุกคน แต่หัวจรดเท้าเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งมื้อนี้ phiew สิมาเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งเนาะทุกคน ซึ่งเขาเจ้าเขียนว่า สินค้าจากไทยกำลังครองตลาดในเวียดนาม จนทำให้สินค้าจากเวียดนามสู้ไม่ได้และต้องปรับตัวด่วนนะทุกคน ซึ่งคือตอนที่ phiew อยู่เวียดนามเนาะ ตอนนี้ก็แบบสินค้าไทยหลายแฮง แล้วก็คือแบบว่าบ่อนที่ phiew อยู่หั้น แบบสินค้าที่ว่าเขาขายเครื่องย่อยหั้นนะทุกคน แบบว่ามี 20 ปลายกว่าแห่ง แล้วก็สินค้าไทยในบิ๊กซีก็หลายแฮงเนาะทุกคน ก็แบบ กะสินค้าไทยในเวียดนามก็เป็นที่นิยมเนาะทุกคน ส่วนหลายก็แบบแม่ญิงเขาเจ้ามักซื้อหั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันเลยว่าสิเป็นแนวใด
สวัสดีครับ โลกส่องไทยนะครับ วันนี้จะพาไปแปลบทความจากเวียดนามในหัวข้อที่ว่า สินค้าไทยกำลังครองตลาดผู้บริโภคในเวียดนาม พร้อมทั้งได้เปิดเผยถึงสาเหตุว่าทำไมสินค้าไทยถึงได้ครองตลาดผู้บริโภคในเวียดนาม แล้วก็พร้อมกับบอกอีกนะครับว่าจะทำอย่างไรสินค้าเวียดนามถึงจะสามารถแข่งขันกับสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทยได้นะครับ
โอ้
ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเรามาเริ่มแปลบทความกันได้เลยนะครับ
เริ่มต้นบทความ ก็เป็นบทความจากเวียดนามเลยทุกคน
สินค้าไทยกำลังครองตลาดผู้บริโภคในเวียดนาม สินค้าไทยนั้นราคาสมเหตุสมผล ดีไซน์สวยงาม
แม่นๆ
และมีคุณภาพสูง นี่ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบทางด้านการแข่งขันของสินค้าจากประเทศไทย เมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าของเวียดนามในประเภทเดียวกันในตลาดปัจจุบัน ส่งผลให้สินค้าจากประเทศไทยปรากฏตัวในร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองใหญ่ๆ ทั่วประเทศเวียดนามมากขึ้นเรื่อยๆ
แม่นๆ หลายแฮง
จากข้อมูลของกรมสถิติกลางของนครโฮจิมินห์ จำนวนสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทยมายังนครโฮจิมินห์เพิ่มขึ้น โดยในปี 2559 เพิ่มขึ้นประมาณ 20-30% เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2558 สินค้านำเข้าส่วนใหญ่เป็นอาหาร
20-30%
เครื่องเรือน เครื่องบรรจุภัณฑ์ สินค้าแฟชั่น เครื่องใช้ในบ้าน อะไหล่รถยนต์ แล้วก็เครื่องสำอาง
เกือบครบเลยทุกคน
ลูกค้ากล่าวว่าสินค้าไทยมีคุณภาพดี เมื่อเทียบกับสินค้าในประเทศ
แม่น คุณภาพเหลือล้นเลยล่ะ
ผู้บริโภคจึงเลือกสินค้าจำนวนมากจากประเทศไทย ปัจจุบันครอบครัวของฉันก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของไทย เช่น เจลอาบน้ำ สบู่ ยาสีฟัน ไม่เพียงแต่พิชิตใจลูกค้าชาวเวียดนามด้วยคุณภาพเท่านั้น สินค้าไทยยังพิชิตใจลูกค้าด้วยการออกแบบ สีสัน และบรรจุภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็สวยงามอีกด้วย ในงานนิทรรศการแบรนด์ชั้นนำของไทยในปี 2560 ที่เพิ่งจัดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการแล้วก็การประชุมที่ไซง่อน ร้านแผงลอยของไทยนั้นมักจะเต็มไปด้วยผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย ผู้จัดงานได้ต้อนรับผู้เยี่ยมชมประมาณ 20,000 คน ให้มาเยี่ยมชมแล้วก็ซื้อสินค้าจากบูธของประเทศไทย ด้านสถานกงสุลไทย ณ นครโฮจิมินห์กล่าวว่าสินค้าของไทยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในร้านค้าแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตตามเมืองใหญ่ๆของเวียดนาม เหตุผลที่สินค้าไทยเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคชาวเวียดนามก็เพราะว่าราคา การออกแบบ และการรับประกันคุณภาพของสินค้าที่เข้าถึงได้ ผู้ผลิตไทยนั้นมุ่งมั่นที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้ดีที่สุด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ธุรกิจไทยมีกิจกรรมส่งเสริมการค้ามากมายเพื่อนำสินค้าเข้าสู่ตลาดเวียดนาม โดยทั่วไปแล้วก็ในนครโฮจิมินห์ เช่น การจัดแสดงสัปดาห์สินค้าจากประเทศไทย ในรายการ Thailand Shopping Festival ในพื้นที่ท้องถิ่นทั่วประเทศเวียดนามนั่นเอง รองอธิบดีกรมกระทรวงอุตสาหกรรมการค้าของเวียดนามกล่าวว่า ความสัมพันธ์ทางด้านการค้าระหว่างไทยแล้วก็เวียดนามมีเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยหลายประการสำหรับการพัฒนาร่วมกันบนพื้นฐานของการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ตั้งแต่ปี 2556 เป็นต้นมา เพื่อให้สินค้าเวียดนามสามารถแข่งขันกับสินค้าไทยได้ สินค้าเวียดนามจำเป็นจะต้องปรับปรุงคุณภาพและก็การออกแบบสินค้าซะก่อน เพราะสินค้าไทยมีคุณภาพและการออกแบบที่หลากหลาย นอกจากนี้สินค้าไทยจำนวนมากถูกนำเข้ามายังเวียดนามเนื่องจากระบบการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่งจากประเทศไทย ธุรกิจในเวียดนามจึงจำเป็นจะต้องส่งเสริมแล้วก็พัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวเอง สำหรับชาวเวียดนามจำเป็นจะต้องส่งเสริมแคมเปญส่งเสริมให้คนเวียดนามให้ความสำคัญกับการใช้สินค้าเวียดนามเพิ่มมากขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภคใช้สินค้าเวียดนามต่อไป การเสริมสร้างความแข็งแกร่งของการส่งเสริมการค้าในตลาดภายในประเทศ แล้วก็ในพื้นที่ที่เป็นภูเขา พื้นที่ชายแดน แล้วก็หมู่เกาะ เสริมสร้างโครงการเพื่อนำเข้าสินค้าเวียดนามไปยังพื้นที่ชนบทอันห่างไกลอื่นๆ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสินค้าของผู้ประกอบการชาวเวียดนามในปัจจุบันไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ประกอบการจากต่างประเทศ แต่สินค้าจากประเทศไทยได้เป็นที่นิยมในตลาดเวียดนาม ผู้ประกอบการในประเทศสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็ความรู้ สามารถปรับปรุงคุณภาพสินค้าเพื่อให้สามารถขยายและทำตลาดและแข่งขันกับสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบทความของทางเวียดนามที่เขาได้ออกมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับ แอดมินก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ตรงนี้เขาก็ได้บอกว่าทำไมสินค้าจากประเทศไทยถึงได้ตีตลาดในประเทศเวียดนาม แล้วก็ครองใจชาวเวียดนาม เขาก็ได้บอกนะครับว่าเหตุผลก็คือด้านราคา คุณภาพของสินค้า แล้วก็การออกแบบ
ແມ່ນ ລາຄາ ແລະກໍຄຸນນະພາບ
ผลิตภัณฑ์จากประเทศไทย หรือว่าสินค้าจากประเทศไทยนั้นยังมีการรับประกันสินค้าอีกด้วย ถ้าหากว่าลูกค้าเวียดนามนั้นซื้อไป เกิดว่าใช้ไม่ดีหรือว่าใช้ไม่ได้ หรือว่าเป็นอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็ยังมีการรับประกันแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ แอดมินก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ซึ่งแบบว่าสินค้าของประเทศไทยเนาะทุกคน แบบว่าส่งออกแบบว่าติดตลาดหลายประเทศแฮง แล้วกะย้อนว่าแบบว่ามีคุณภาพดี แล้วกะแบบคนใช้มันได้รับผลดี ก็เลยว่าเขาเจ้าใช้สืบต่อนะทุกคน ก็สุดยอดอีหลีทุกคน แบบว่าฟังแบบซี้แบบว่าแบบประชาชนไทยคือสิแบบว่า โอ้ ยิ้มแก้มปริบเนาะ เพราะว่าประเทศไทยแบบมีหลายอย่างให้น่าทึ่งแฮงทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ phiew หวังว่าทุกคนสิมักเนาะ เพราะว่าแบบว่าตั้งแต่ phiew เฮ็ดคลิปมาเนาะทุกคนเนาะ ก็มีหลายคลิปแฮงที่เกี่ยวกับประเทศไทยเนาะ แบบว่ายิ่งเฮ็ดยิ่งแบบว่ารู้สึกแบบ โอ้ ประเทศไทยแบบว่ามันมีหลายอย่างให้น่าทึ่งแฮงนะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ phiew ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย.